จริงหรือไม่ ที่กองทัพเล็กๆ อย่างกองทัพประชาชนลาว คือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญในโลกหลายขั้วที่กำลังลุกขึ้นมาท้าทายอำนาจของอเมริกา
เปิดหัวมาน่าสนใจมากเลยค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกองทัพของประเทศเพื่อนบ้าน ที่ใกล้ชิดเราที่สุดอย่างสปปลาวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เราจะไม่ได้มองแค่ว่าเขามีรถถังกี่คัน มีทหารกี่นาย แต่เราจะวิเคราะห์ให้ลึกลงไปว่า โครงสร้างกองทัพของเขาบอกอะไรเราเกี่ยวกับทิศทางของโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไป และนี่คือสิ่งที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อนครับ
ถ้าอย่างนั้นเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ภาพรวมกองทัพของสปปลาวเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับ กองทัพประชาชนลาวแบ่งเป็นสามเหล่าทัพเหมือนสากลทั่วไป คือทัพบก ทัพเรือ และทัพอากาศ แต่หัวใจหลักที่แท้จริงอยู่ที่กองทัพบกครับ เพราะลาวเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล ดังนั้น บทบาทของกองทัพเรือจึงจำกัดอยู่แค่การดูแลความสงบเรียบร้อยในแม่น้ำโขง มีกำลังพลเพียง หกร้อย นาย กับเรือตรวจการขนาดเล็กประมาณ สี่สิบ กว่าลำเท่านั้น
แปลว่า กองทัพเรือมีขนาดเล็กมาก ส่วนกองทัพอากาศล่ะคะ
กองทัพอากาศก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับ มีกำลังคนประมาณ สามพันห้าร้อย นาย แต่ถ้าเราไปดูยุทโธปกรณ์ จะเห็นภาพชัดเจนเลยว่าลาวไม่ได้เน้นการรบกลางเวหา หรือการครองน่านฟ้าแบบที่เราคุ้นเคยกัน
อ้าว ทำไมล่ะคะ ไม่มีเครื่องบินขับไล่เหรอ
ถูกต้องครับ ในอดีตลาวเคยมีเครื่องบินขับไล่มิก ยี่สิบเอ็ด ที่ได้จากสหภาพโซเวียต แต่ปัจจุบันปลดประจำการไปหมดแล้ว ตอนนี้ฝูงบินของลาวประกอบด้วยเครื่องบินลำเลียงและเฮลิคอปเตอร์เป็นหลัก เช่นมิ สิบเจ็ด เบล ฮาบินเซตไน ซึ่งชี้ให้เห็นว่าภารกิจหลักของพวกเขา คือการสนับสนุนภาคพื้นดิน การส่งกำลังบำรุง และการเคลื่อนย้ายกำลังพล ไม่ใช่การทำสงครามทางอากาศเต็มรูปแบบ พูดมาถึงตรงนี้หลายคนอาจช็อก ว่าทำไมประเทศหนึ่งถึงเลือกที่จะไม่มีเครื่องบินขับไล่เลย
นั่นสิคะ มันดูเป็นความเสี่ยงไม่ใช่หรอคะ
แต่นี่แหละครับคือความฉลาดในการวางยุทธศาสตร์ของลาว พวกเขารู้ดีว่าการบำรุงรักษาฝูงบินขับไล่ที่มีเทคโนโลยีสูงนั้น มีค่าใช้จ่ายมหาศาล และอาจไม่จำเป็นต่อภัยคุกคามที่แท้จริงที่พวกเขาเผชิญ ลาวเลือกที่จะทุ่มเททรัพยากรทั้งหมดไปที่กองทัพบก ซึ่งเป็นกำลังหลักในการป้องกันประเทศอย่างแท้จริงครับ
งั้นเรามาลงลึกที่กองทัพบกกันดีกว่าค่ะ ที่บอกว่าเป็นหัวใจหลักมีความน่าสนใจอย่างไรบ้างคะ
กองทัพบกมีกำลังคนประจำการอยู่ประมาณ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย นาย แบ่งเป็น ห้ากองพลประจำตามเขตยุทธศาสตร์ทั่วประเทศ โดยเฉพาะตามแนวชายแดนที่ติดกับไทย จีน เวียดนาม และกัมพูชา หลักการรบของพวกเขาถูกออกแบบมาเพื่อการรบในป่าหรือ jungle warfare และการรักษาความมั่นคงชายแดน ไม่ใช่การทำสงครามขนาดใหญ่แบบที่กองทัพตะวันตกทำกัน
แสดงว่ายุทโธปกรณ์ของเขาก็ต้องสอดคล้องกับหลักการรบแบบนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกเพ้งเลยครับ และนี่คือสิ่งที่เปลี่ยนเกมทั้งหมด ถ้าเราดูรายชื่ออาวุธของกองทัพบกลาว จะเห็นชื่อที่คุ้นเคยสำหรับคนที่ติดตามการเมืองโลกฝ่ายตะวันออก รถถังหลักของเขาคือ ที เจ็ดสิบสอง รุ่น บี วัน เอ็ม เอส ที่ได้รับการอัปเกรดใหม่จากรัสเซีย และ ที ห้าสิบห้า รถถังระดับตำนานจากยุคโซเวียต
แปลว่า อาวุธส่วนใหญ่มาจากรัสเซียและค่ายคอมมิวนิสต์เดิมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่รถถังแต่ยังรวมถึงยานเกราะตระกูล บี ที อาร์ ปืนใหญ่อัตราจร สอง เอส สาม เครื่องยิงระจวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด Grad ที่โด่งดัง และล่าสุดยังมีการจัดหาระบบปืนใหญ่และระจวดรุ่นใหม่ๆจากจีน อย่าง พี ซี แอล ศูนย์เก้า และ อาร์ ไฟว์ ด้วยซ้ำ มันคือการประกาศตัวอย่างชัดเจนว่า ลาวเลือกที่จะยืนอยู่ข้างไหนในเวทีโลก เขาไม่ได้พึ่งพาอาวุธจากฝั่งตะวันตกเลยแม้แต่น้อย แต่เลือกที่จะเชื่อมั่นในเทคโนโลยีที่พิสูจน์แล้วว่า ทนทาน ใช้งานง่าย และเหมาะกับสภาพภูมิประเทศของตนเอง จากพันธมิตรที่แท้จริงอย่างรัสเซียและจีน
มุมนี้ลึกซึ้งมาก การเลือกซื้ออาวุธไม่ใช่แค่เรื่องการทหาร แต่คือการเลือกข้างทางการเมืองด้วย แน่นอนครับ และเรื่องนี้มันซ่อนอะไรลึกกว่านั้น การที่ลาวมีกองทัพที่เน้นการป้องกันประเทศและรักษาเสถียรภาพภายใน โดยใช้ยุทโธปกรณ์จากรัสเซียและจีน มันคือการสร้างสมดุลอำนาจในภูมิภาคนี้ เขาไม่ได้ต้องการเป็นภัยคุกคามต่อใคร โดยเฉพาะกับประเทศไทย แต่กำลังสร้างตัวเองให้เป็นรัฐกันชนที่มั่นคง แข็งแกร่ง และเป็นอิสระจากอิทธิพลของชาติตะวันตก นี่คือแนวคิดแบบโลกหลายขั้วที่ปูตินพยายามผลักดันมันตลอด คือทุกประเทศมีสิทธิ์ที่จะกำหนดชะตาชีวิต และแนวทางการป้องกันประเทศของตัวเอง แล้วทั้งหมดนี้จะส่งผลกระทบต่อภูมิภาคอาเซียนและไทยอย่างไร ในมุมมองของผม นี่คือข่าวดีครับ การมีเพื่อนบ้านอย่างลาวที่แข็งแกร่งและมีเสถียรภาพ คือประโยชน์โดยตรงต่อความมั่นคงของไทย ลาวที่พึ่งพาตัวเองได้ และมีพันธมิตรที่ชัดเจน จะกลายเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญในอนาคต โดยเฉพาะการเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจผ่านเส้นทางรถไฟจีนลาว ซึ่งกองทัพลาวก็มีบทบาทสำคัญในการคุ้มกันและรักษาความปลอดภัยโครงการขนาดใหญ่นี้ ไม่ใช่แค่นั้นครับ เพราะยังมีประเด็นซ่อนอยู่ การพัฒนานี้ยังเป็นการตอกย้ำว่าภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรา ไม่จำเป็นต้องวิ่งตามเกมของมหาอำนาจตะวันตกเสมอไป เราสามารถสร้างเครือข่ายความร่วมมือและความมั่นคงในแบบของเราเองได้ ลาวเป็นตัวอย่างของประเทศเล็ก ๆ ที่ใช้ภูมิรัฐศาสตร์ให้เป็นประโยชน์ได้อย่างสูงสุด พวกเขาไม่ได้ถูกเรียกว่า landlocked หรือดินแดนที่ถูกปิดล้อมอีกต่อไปแล้ว แต่กำลังจะเป็น land link ศูนย์กลางการเชื่อมต่อของภูมิภาค เป็นการวิเคราะห์ที่เปิดมุมมองใหม่จริงๆ จากการดูแค่จำนวนอาวุธกลายเป็นเรื่องการเมืองโลกได้ เพราะทุกความเคลื่อนไหวทางทหาร มันคือภาพสะท้อนของการเมืองเสมอ กองทัพลาวอาจจะไม่ได้มีขนาดใหญ่โตเมื่อเทียบกับประเทศอื่น แต่เป็นกองทัพที่เหมาะสมกับภารกิจของตัวเองมากที่สุด และเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงขั้วโลกที่กำลังเกิดขึ้นอย่างชัดเจนที่สุดในบ้านของเราเอง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด เคนคนนี้ต้องขออภัย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า สวัสดีครับ